สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องเขย่าวขวัญเรื่องหนึ่งนะคะ มาจากรัฐเคนตักกี้สหรัฐอเมริกาค่ะ
ครับผม
เป็นตำนาน Pope-Lick Monster ค่ะ เขาว่าเป็นสิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งแพะ
อือฮึ
ที่อยู่แถวแถวสะพานรถไฟโป๊ปลิก แล้วก็คอยล่อคนไปตายอะไรแบบนี้
ใช่ครับ เรื่องนี้เนี่ยข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยครับ ทั้งบทความรายงานบันทึกต่างๆ
ค่ะ
ที่เขาพูดถึงตำนานนี้นะครับ ทั้งที่มาลักษณะตัวปีศาจวิธีการของมัน
แล้วก็มีเรื่องอุบัติเหตุจริง ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นซ้ำๆที่สะพานนั่นแหละครับ
ค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองดูกันนะคะว่าแก่นของเรื่องนี้มันคืออะไร อันไหนเรื่องเล่า อันไหนเรื่องจริง แล้วทำไมมันยังอยู่มาถึงทุกวันนี้
ครับผม
เริ่มจากตัวตำนานหลักๆ ก่อนเลยนะคะ ก็คือมีปีศาจครึ่งคนครึ่งแพะอยู่ใต้สะพาน
ประมาณนั้นครับ เขาว่ามันอยู่แถวๆนั้น แล้วก็ใช้กลอุบายล่อคนขึ้นไปบนรางรถไฟ
เพื่อให้โดนรถไฟชน
หรือไม่ก็ตกสะพานตายไปเอง อะไรทำนองนั้นครับ
โหดมาก แต่ที่มานี่สิคะ เห็นว่าไม่ค่อยชัดเจน
ใช่ครับ ไม่ชัดเจนเลย มีหลายกระแสมากทฤษฎีหนึ่งที่คนพูดถึงบ่อยๆ ก็คือว่า มันเป็นสัตว์ประหลาดที่หนีมาจากคณะละครสัตว์
อ๋อ คณะละครศาสตร์
ครับ ตอนนั้นเหมือนมีรถไฟของคณะละครสัตว์ตกรางแถวสะพานพอดี แล้วเจ้าตัวนี้ก็หนีออกมาได้
แล้วก็แค้นคนเลยมาหลอกหลอน
ประมาณนั้นครับ บางทีก็โยงไปถึงเรื่องรถไฟผีด้วยซ้ำไป
อืม
รถแบบสัตว์ประหลาดหนีจากละครสัตว์นี่คลาสสิกเหมือนกันนะครับ มันอาจจะสะท้อนความกลัวคนนอกหรือสิ่งแปลกปลอมหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ครับ แล้วก็มีอีกทฤษฎีหนึ่ง อันนี้ก็น่ากลัวไปอีกแบบ
ยังไงคะ
เขาว่าเป็นชาวนาครับ ที่ไปทำสัญญาขายวิญญาณให้ปีศาจ
โห
แล้วก็บูชายัญแพะ แต่สุดท้ายกลับโดนคำสาปซะเอง กลายเป็นครึ่งคนครึ่งแพะ
เหมือนเป็นนิทานเตือนใจเรื่องการยุ่งกับอำนาจมืดอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ แนวแนวนั้นเลย ความที่มันมีหลายที่มาไม่แน่ไม่นอนนี่แหละครับ ยิ่งทำให้มันดูลึกลับน่ากลัวเข้าไปใหญ่จริงค่ะแล้วลักษณะที่เขาเล่ากันมาล่ะคะว่า หน้าตารูปร่างมันเป็นยังไง
ตามที่เขาบรรยายกันนะครับ คือ ท่อนบนเนี่ยจะเหมือนผู้ชาย สูงๆผอมๆ แต่ก็ดูมีกล้ามเนื้อนะ
ค่ะ
แต่ท่อนล่างลงไปนี่สิ เป็นขาแพ็คเลยครับ มีขนหนาๆ แล้วก็มีกีบเท้า
อือหือ
หน้าตาก็ซีดๆจมูกแหลมๆ ตากว้างๆหน่อย แล้วก็มีเขาสั้นๆ บนหน้าผากสองข้าง
ฟังดูน่าขนลุกมาก
ยังไม่หมดครับ เขาว่านะว่าเสียงหายใจมันดังเหมือนสัตว์ป่า แล้วก็มีกลิ่นสาบแรงๆด้วย
โอ้โห ครบเครื่องเลยนะคะเนี่ย เหมือนหลุดมาจากฝันร้ายจริงๆ แล้ววิธีที่มันใช้ล่อคนล่ะคะ นอกจากรูปร่างน่ากลัวแล้วเนี่ย
วิธีการก็หลากหลายอีกเหมือนกันครับ ตามเรื่องเล่าต่างๆนะครับ
ค่ะ
บางเรื่องก็ว่ามันใช้เสียงสะกดจิต
สะกดจิตเลยเหรอคะ
ครับ หรือไม่ก็เลียนเสียงคนอย่างเรียกชื่อเหยื่อ หรือทำเสียงเหมือนเด็กร้องไห้ ขอความช่วยเหลือ
อ๋อ เพื่อล่อให้คนปีนขึ้นไปบนสะพานสูงๆนั่น
ใช่ครับ เพราะสะพานมันสูงแล้วก็อันตรายมาก บางก็ว่ามันอาจจะกระโดดลงมาทับรถที่ขับผ่านข้างใต้สะพาน
โอ้โห มีแบบนั้นด้วย
หรืออาจจะใช้ขวานไล่ทำร้ายเลยก็มีครับ เรื่องเล่ามันเยอะมาก
แต่เหมือนจะมีที่น่ากลัวกว่านั้นอีกนะคะ คือแค่เจอหน้าก็อาจจะแย่แล้ว
มีครับ มีเรื่องเล่าแบบนั้นเหมือนกัน ว่าบางทีแค่ได้สบตากับมันเนี่ย อาจจะทำให้คนตกใจกลัวสุดขีด
จนเสียสติ
ใช่ครับ แล้วก็วิ่งหนีพลัดตกสะพานตายไปเอง ซึ่งไอ้วิธีการต่างๆ ที่เล่ามาเนี่ยแหละครับ มันเหมือนยิ่งไปกระตุ้นความอยากรู้อยากลองของคน
ใช่เลยค่ะ อยากไปพิสูจน์ความกล้าท้าทายอะไรแบบนี้
แล้วมันก็นำไปสู่เรื่องเศร้าจริง ๆ ที่สะพานแห่งนี้ครับ
โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริง
ถูกต้องครับ สะพาน Pope-Lick เนี่ยเขาเรียกกันว่าสะพานมรณะเลยนะ เพราะมีคนตายคนเจ็บเยอะมากจริง ๆ หลายสิบคนตั้งแต่ช่วงปี 80 แล้ว
ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นที่ไปท้าทายตำนาน
ใช่ครับ หรือบางทีก็แค่อยากไปถ่ายรูปเท่ๆ บนรางรถไฟ อย่างปี 1987 มีผู้ชายคนหนึ่งตกสะพานตายตอนกำลังหนีรถไฟ
ค่ะ
หลายปีต่อมาก็มีเหตุการณ์คล้ายๆ กันอีก แล้วก็มีเคสที่ดังมากๆ ตอนปี 2016
อ๋อ เคสนักท่องเที่ยวผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณรอเคลเบนเข้าไปกับแฟนหลุม เพื่อตามหาปีศาจแพะนี่แหละ แล้วก็ถูกรถไฟชนเสียชีวิตบนสะพานเลย
น่าเศร้ามากเลยค่ะ ทางการเขาก็พยายามแก้ปัญหาใช่ไหมคะ เห็นว่าสร้างรั้วสูง
ครับ สร้างรั้วสูง 8 ฟุตเลย แต่ก็ยังมีคนแอบปีนเข้าไปอยู่เรื่อย
ๆ มันเลยเหมือนยิ่งตอกย้ำความเชื่อเรื่องอาถรรพ์เข้าไปอีกนะคะ ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็คงเสียงแตก
ๆ ใช่ครับ บางคนก็เชื่อเลยว่าเป็นฝีมือปีศาจจริง ๆ แต่หลายคนก็มองว่าเป็นอุบัติเหตุจากความประมาทมากกว่า
อืม แต่ไม่ว่าจะเชื่อแบบไหน บรรยากาศตรงนั้นมันก็คงวังเวงน่าดูนะคะ สะพานเก่าๆกลางป่า
ใช่ครับ บรรยากาศมันได้ แล้วก็มีการเล่าเรื่องปากต่อปาก กิจกรรมท้าผีช่วงฮาโลวีนอะไรพวกนี้
ค่ะ
บางคนก็บอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนจ้อง หรือได้ยินเสียงแปลกๆ มันก็เลยทำให้ตำนานนี้มันยังอยู่ได้ ยังมีคนพูดถึง
สรุปก็คือถึงตัวปีศาจแพะอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่า แต่ความอันตรายของสะพาน Pope-Lick นี่คือของจริงแน่นอน
อันนี้จริงแท้แน่นอนครับ อันตรายที่จับต้องได้เลย ไม่ใช่สัตว์ประหลาดลึกลับอะไรหรอก
แต่เป็นอะไรคะห่วย
ใช่ครับ สูงมากจริง ๆ ตกลงไปนี่โอกาสรอดน้อยมากครับ
ในข้อมูลที่เราดูกันมามีประโยคหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ เขาเตือนว่ามีสัตว์ร้ายที่อันตรายถึงชีวิตอยู่จริง ๆ ที่นั่น
ครับ
แล้วเขาก็เปรียบเทียบพลังทำลายล้างของมัน กับหัวรถจักรขนาดยักษ์ที่พุ่งเข้ามา
อือหือ
มันทำให้ฉุกคิดเหมือนกันนะคะว่า หรือบางทีปีศาจตัวจริงเนี่ย อาจจะไม่ใช่ไอ้ตัวครึ่งคนครึ่งแพะนั่นก็ได้
แล้วจะเป็นอะไรล่ะครับ
อาจจะเป็นตัวตำนานเรื่องเล่านี้หรือเปล่า ที่มันคอยยั่วยุ คอยล่อลวงให้คนอยากไปลองดี เดินเข้าไปหาอันตรายจริง ๆ ที่รออยู่
อ๋อ หมายถึงว่าตัวเรื่องเล่าเองที่อันตราย
ใช่ค่ะ อันตรายที่มันจับต้องได้ แล้วก็ร้ายแรงกว่าปีศาจในจินตนาการตัวไหนๆซะอีก คุณว่าไงคะ?